ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Over Top Up มารับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ มี สอง โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ไอ ดี Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ และโปรโมชั่นที่ สอง เติมแบบ ยู ไอ ดี ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจสามารถไปสอบถามไปที่เพจหรือเติมด้วยตัวเองง่ายๆบนเว็บไซต์ Overtopup ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันเหมือนเดิม ในคลิปนี้ผมจะมาแชร์วิธีสู้บอส All-Devouring Narwhal บอสรายสัปดาห์ตัวล่าสุดที่เพิ่งถูกอัปเดตเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน สี่จุดสอง นะครับสำหรับบอสตัวนี้จะมีวิธีการเอาชนะบอสยังไง ใช้ตัวละครไหนถึงจะดี ใครที่สู้บอสตัวนี้ไม่ผ่านติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะ เริ่มมาที่ไอเทมที่ drop จากบอสก่อนเลยนะครับ หลังจากจัดการกับบอสได้เราจะใช้ สามสิบ พลังงานในการแลกของรางวัลนะครับ ใน สาม ครั้งแรกของสัปดาห์ แต่ถ้าใครไปแลกของบอสตัวอื่นในสัปดาห์นี้มาก่อนแล้ว สาม ตัว จะใช้ หกสิบ พลังงานแทนในการแลกของรางวัลนะครับ ซึ่งไอเทมสำคัญจะมีทั้งหมด ห้า อย่างด้วยกัน สาม อย่างแรกจะเป็นไอเทมที่ใช้อัพตัวละครและเป็นชิ้นส่วนบอส อันแรก Lightless Silk Sting สอง Lightless Eye of Maelstrom และสุดท้าย Lightless Mask ทั้งสามวันนี้จะสุ่มออกนะครับรวมถึงจำนวนที่ได้ด้วย Lightless Silk Sting ปัจจุบันใช้อัพตัวละครชาร์ลอตและนาเวีย Lightless Eye of Maelstrom ปัจจุบันใช้อัพตัวละครแชดวูดและเซียนยุน สุดท้าย Lightless Mask ปัจจุบันใช้อัพตัวละครฟุรินะและเจียหมิงนะครับ อันต่อมาจะเป็นไอเทมสำหรับใช้เป็นส่วนสำคัญในการ craft อาวุธชิ้นต่างๆภายในเกมนะครับ ซึ่งมันก็จะสุ่ม drop เหมือนกัน และสุดท้าย Rim Solvent เป็นไอเทมไว้ใช้สำหรับการเปลี่ยนไอเทมจากบอสชิ้นที่ไม่ใช้เป็นอีกชิ้นแทนนะครับ ซึ่งไอเทมนี้จะเอาไว้ใช้ในกรณีที่ไอเทมจากบอสของเราไม่พอนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ นอกนั้นก็จะเป็นพวก artifact แล้วก็ไอเทมอื่นๆทั่วไป แล้วก็แร่ที่ drop จากบอสจะเป็นแร่ธาตุน้ำนะครับ ต่อมาตำแหน่งของบอส ตำแหน่งของบอสตัวนี้จะอยู่ในบริเวณ Salacia Plain และบอสตัวนี้จะเป็นต้องผ่าน quest การเต้นรำของคนบาปก่อนนะครับถึงจะปลดล็อก dungeon สำหรับฟาร์มบอสตัวนี้ และหลังจากปลดล็อกแล้วตำแหน่งของบอสจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ついてこいなんて言ってないよ。
風よ、散れ。
ถัดมาเรามาดูท่าโจมตีต่างๆของบอสกันบ้างดีกว่านะครับ บอสตัวนี้ทำ damage เป็นธาตุไฟฟ้า ธาตุน้ำและธาตุไฟนะครับ โดยที่บอสจะแบ่งออกเป็น สอง ช่วงด้วยกัน ช่วงแรกบอสจะมี ห้า ท่าโจมตีและ หนึ่ง ท่าที่เข้าสู่ phase ที่สองท่าแรกบอสจะพุ่งขึ้นมาและกระแทกทำ damage จะมีทั้งหมด สอง แบบ แบบช้ากับแบบเร็ว แบบเร็วอันนี้เราหลบได้ไม่ยาก เพียงแค่เดินหลบออกมาก็พอแล้ว ส่วนแบบช้าอันนี้จะต้องรีบถอยออกมาหน่อยนึงนะครับ เพราะมันกะจังหวะค่อนข้างยากเลย ต่อมาท่าที่สอง บอสจะพุ่งขึ้นมาทำ damage จากพื้น ให้สังเกตว่าที่บริเวณพื้นจะมีรอยร้าว แนะนำให้พุ่งหลบสองที แล้วเดินต่อก็จะหลบท่านี้ได้นะครับ ต่อมาท่าที่สาม ท่าที่บอสจะโผล่จากอากาศและพุ่งลงพื้นนะครับ ทำ damage ธาตุน้ำแบบ เอ โอ อี ท่านี้แนะนำให้พุ่งหลบแล้วเดินถอยออกมายาวๆเลย เพราะท่านี้ทำ damage ค่อนข้างกว้างนะครับ ต่อมาท่าที่สี่ ท่านี้ส่วนตัวคิดว่าเป็นท่าที่อันตรายที่สุดแล้ว เพราะหลบค่อนข้างยากเลย แนะนำให้มองวงหยดน้ำที่พื้น แล้วก็หาพื้นที่ที่มันอยู่ระหว่างกลางนะครับ เพื่อหลบ ท่าที่ห้า ท่านี้บอสจะทำ damage คล้ายกับท่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่เบากว่าประมาณนึง หลบได้โดยการสังเกตวงน้ำที่พื้นแล้วเดินหลบเอานะครับ และสุดท้ายจะเป็นท่าเปลี่ยน phase ท่านี้บอสจะเรียก Eye of Maelstrom ขึ้นมา สิ่งที่ต้องทำก็คือทำ damage ใส่มันด้วยการโจมตีปกติด้วยการ แปด ครั้ง หรือโจมตีครั้งเดียวด้วยการโจมตีแบบพลังปฐมภูมิใส่มันก็ได้นะครับ จะเป็นพลังสสารหรือว่าพลังวิญญาณก็ได้เลย หลังจากทำลายแล้วนะครับ เราจะเข้าสู่พื้นที่ Shadow ในนี้จะมีศัตรูให้เราจัดการด้วยนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างยากพอสมควร เพราะมันโจมตีแรงมาก ศัตรูทำ damage แบบโจมตีปกติเป็นไฟฟ้าสี่ครั้งติดต่อกัน ตรงนี้เราใช้โล่เพื่อป้องกัน damage ก็ได้ หรือว่าจะกดหลบในจังหวะที่ศัตรูโจมตีมาก็ได้เหมือนกัน แต่ผมบอกเลยว่ามีโล่จะดีกว่ามากนะครับ เพราะมันแรงมากจริงๆ เลือดตัวละครที่มีประมาณ หมื่นห้าพัน นี่ผมว่าประมาณ สองถึงสาม ทีก็ตายแล้วนะครับ หมายถึงเราน่าตายไม่ใช่ศัตรูนะครับ บอกเลยว่าแรงมากๆนะฮะ แนะนำถ้าเกิดว่าใครสามารถติดโล่ไปทีมได้ก็ติดไปนะครับ และพอผ่านไปสักพักหนึ่งศัตรูจะเข้าสู่ phase Eye of Maelstrom จะสร้างเหมือนโล่พลังงานขึ้นมานะครับซึ่งเราต้องทำลายโล่ตรงนี้นะครับไม่งั้นมันจะเรียกศัตรูมาโจมตีเราต่อเนื่องนั่นเองวิธีทำลายที่เร็วที่สุดนะครับคือใช้พลังปฐมภูมิในการทำลายจะเป็นพลังสสารหรือพลังวิญญาณก็ได้เหมือนกันพอทำลายแล้วศัตรูติด stun แป๊บหนึ่งนะครับเปิดช่องให้เราโจมตีกับการถ้าเราทำลายไม่ทันมันจะสุ่มท่าโจมตีจากทั้งสามท่านี้นะครับ ท่าแรกนะครับจะเรียก Geo Vishap สองตัวออกมากระโดดทำ damage ธาตุไฟใส่เราทันทีหลบได้ด้วยการกะจังหวะและพุ่งหลบนะครับ ท่าที่สองศัตรูจะเรียกแฟงบีดออกมาสี่ตัวและพวกมันจะกลิ้งโจมตีเราทันทีที่เกิดนะครับท่านี้ก็หลบได้ไม่ยากนะครับเพียงแค่พุ่งหลบถอยมาหรือว่าในจังหวะที่มันโจมตีเข้ามาพอดีนะครับ และท่าสุดท้ายนะครับศัตรูจะเรียกแมงกะพรุนออกมาสี่ตัวซึ่งมันโจมตีเราทันทีเหมือนเดิมนะครับหลบได้โดยการเดินถอยออกมาหรือว่าพุ่งสวนทิศทางตรงกันข้ามมันเองนะครับ แล้วก็หลังจากที่ศัตรูโจมตีเสร็จนะครับจะเป็นท่าไหนก็ได้นะครับพอจบแล้วปุ๊บศัตรูจะว่ามาโจมตีเราทันทีนะครับย้ำว่าทันทีแล้วก็ท่านี้แรงมากนะครับแต่ว่าเราก็สามารถหลบได้นะครับโดยการกะจังหวะที่ศัตรูโผล่ออกมาแล้วก็กดพุ่งหลบทันทีนะครับแนะนำว่าให้ระวังท่านี้ดีๆนะครับเพราะว่า damage แรงมากๆ และหลังจากที่เราจัดการกับมันได้นะครับเกมจะว่าเรากลับมาสู้กับ Narwhal ต่อแต่กลับมาในคราวนี้ Narwhal จะติด stun และเปิดช่องให้เราทำ damage อยู่พักหนึ่งนะครับตัวละครทั้งสี่ตัวของเราจะถูกรีพลังงานจนเต็มทุกตัวนะครับพร้อมใช้ ulti ทันทีรวมถึง Narwhal จะสูญเสีย เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถจัดการ Narwhal ได้ในครั้งนี้มันจะวนโจมตีแบบเดิมเหมือนกับตอนแรกอีกครั้งนะครับแต่ว่าพอเข้า phase ไปเจอกับ Shadow เลือดของ Shadow ตอนเริ่มจะมี เอช พี ครึ่งหนึ่งนะครับตั้งแต่ครั้งที่สองเป็นต้นไปพูดง่ายๆคือจัดการได้เร็วขึ้นนั่นเอง ทีนี้ว่าด้วยเรื่องตัวละครอยากแนะนำให้จัดมาสู้กับบอสตัวนี้กันบ้างนะครับอย่างที่ที่ผมหยิบมาแนะนำในครั้งนี้น่าจะจัดตามกันได้ไม่ยากนะครับในทีมก็จะมีเคยะเซียงหลิงเลนเน็ตและเบนเน็ตเป็นทีมสี่ดาวง่ายๆแต่ key หลักนอกเหนือจาก damage นะครับก็คือตัวละครจากฟอนเทนนั่นเองไม่แน่ใจนะครับว่าตัวละครจากประเทศอื่นหรือว่าจากเมืองอื่นเนี่ยจะมีพลังปฐมภูมิหรือเปล่านะครับแต่ว่าแนะนำให้ใส่มาอย่างน้อยหนึ่งตัวในทีมเพราะจะช่วยให้เราสู้กับบอสตัวนี้ได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับและเผื่อใครนึกภาพไม่ออกนะครับว่าการสู้กับบอสด้วยทีมนี้จะสู้แบบไหนผมได้มี footage มาให้ดูด้วยนะครับว่าผมใช้ทีมนี้สู้กับบอสยังไงนะครับ
全力攻撃。
ライトアップ。ここよ。
おとなしくしやがれ。
ルオパー。
風邪ひくなよ。こいつはどうだ。
はっ、くらえ。
はっ、や
みんながそばにいてくれるわ。
サプライズ。熱々でしょ。
おとなしくしやが。
こちらに注目。や。
こいつはどうだ。
全力攻撃。
話が通じないなら、たい。こ、ここよ。あ。
すまんすまん。おとなしくしやがれ。
ライトアップ。
くらえ。ぼみんながそばにいてくれれば傷なんて痛まない。燃えろ。
熱々でしょ。
これ。
ちょっとしたトリック。うん。
へっせ
師匠の技を食らいなさい。
こいつはどうだ。
燃えろ。
サプライズ。や。
全力攻撃。
マジックスタート。
この瞬間、お前は永遠を。
話が通じないなら叩くまででしょ。ここよ。ほ、ちょっとしたトリック。
くらえ。
それ。
おとなしくしや。
ほっへっ。みんながそばに。
こちらに注目。サプライズ。いや、熱々でしょ。よっ。はっ、料理の時間。
こいつはどうだ。
ちょっとしたトリック。
全力攻撃だ。
ก็จบไปแล้วนะครับกับไกด์แนะนำวิธีการสู้บอส All-Devouring Narwhal บอสรายสัปดาห์ตัวใหม่ล่าสุดที่ทางตัวเกมเพิ่มเข้ามาหวังว่าช่วยให้เพื่อนๆที่กำลังฟาร์มบอสตัวนี้สู้กับบอสได้ง่ายขึ้นนะครับอยากให้ทางพิมพ์แนะนำอะไรของเกมนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับและก่อนจากกันไปก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับกับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกสวัสดิภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยนะครับใครที่สนใจรายละเอียดของร้านอยู่ใต้คลิปสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
料理の時間だよ。
岩山八九。
気をつけなさい。
グオパー、火を吹け。
剣女盤石。
ヤッホー。気をつけなさい。はっ。わお。熱々でしょ。
難攻不落。
冒険だ冒険。燃えろ。
それ。
みんなは俺がま
打ち続けて。うん、これって散弾銃？ほっ。
ふっ。剣女盤石。天理チョーク。
料理のじ。避けられる？よっ。
へっせ全力攻撃。
はい。
岩山八九。
あと何発でしょう。あ、ファイヤー。ま、岩元素なんだけど、避けられる？避けられる？
剣女盤石。
はっ、燃えろ。
やっ、カグオパー。
天道、ここにあり。
みんながそばにいてくれるわ。
ローズクラッカー。スピナビ師匠の技を食らいなさい。これって散弾銃？これって散弾銃？
And talk once more, you're hosting a magic show I cannot escape. There's nothing else left for me to do. Going to the other side, other side. I don't wanna be alone tonight. Only.